วันนี้ก็อยู่ในยาม Channel เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นหรือจีนหนูจำไม่ได้แล้ว มาเริ่มอ่าน แนะนำเรื่องค่ะ เรื่องของทัดร้ายนัก ถ้าเสียงบักก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปดูวิดีโออัดสักพักหนึ่งเดี๋ยวหนูจะปล่อยให้ดูนะคะ เดี๋ยวเริ่มอ่านกันได้ หนูจะไปขอทางที่ลืม ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ เยียนซือปี46หยุดนะ เร็วเข้า จับตัวมา ภาพอาจไม่ค่อยโหลค่ะ จะหนีไหมโอ๊ย อาชน อาชน ทำไมต้องทำอย่างนี้กับข้าด้วย อย่าโทษข้าเลย อาชี เจ้ามันเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์ แต่ดันมีความสามารถในการบรรยายได้อย่างแนบเนียน ข้าก็ต้องใช้เจ้าให้เป็นประโยชน์สิ ข้าอัปลักษณ์งั้นหรือ เจ้าหลอกใช้ข้า ตอนเจ้าไม่เห็นพูดเช่นนี้ เอาน่า อาชี ถึงเจ้าอยู่ต่อไปก็ไม่มีค่าดี อาเซียได้รับพิษยา อาการสาหัส หมอบอกว่าวิธีเดียวที่จะแก้ได้คือนำหัวใจคนสดๆมาทำยาถอนพิษ และในเมื่อยังไงเจ้าก็ต้องตายอยู่แล้ว ก็จงเอาหัวใจที่ไร้ประโยชน์ของเจ้าให้นางซะ ไม่แน่หลังจากที่เจ้าตาย อาเซียอาจจะคิดถึงพี่สาวอย่างเจ้าบ้างก็ได้ ไม่ จะว่าไปสภาพอย่างเจ้า ก็น่าขยะแขยงจะตาย ไม่ หากไม่ต้องใช้หัวใจคนข้าคงไม่เอาหัวใจเจ้าหรอกนะ ข้าขยะแขยง อย่า นะ ขอรับ จัดการให้เรียบร้อย ขอรับ อาจจะพูดวนหน่อยนึงนะคะ เอาหัวใจไปทำอย่างนี้หรือ เฮ่อเหลียนเฉิน เจ้าช่างใจร้ายกับข้ายิ่งนัก หากชาติ หน้ามีจริง เจ้าต้องชดใช้ให้ข้าด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ปัง เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะเอาคืนอย่างสาสม หากคนที่รักที่สุดควักหัวใจไปเจ็บปวดเท่าไรกัน ก็เหมือน กับตกลงไปใน ธารน้ำแข็งเจ็บร้าวไปทั้งกระดูก ฮ่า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  คุณอัปลักษณ์นี่สิ ทำไมถึงกล้าออกมาให้คนอื่นเห็นหน้า ฮ่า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  ข้าคืออาซี่ ลูกสาวเสนาบดีอวินที่ถูกทอดทิ้ง ข้าเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์จึงมีแต่คนเกลียดชัง ชีวิตเร่ร่อนของข้า มีแต่องค์ชายสามนามว่าเหอเหลียนเฉินเท่านั้นที่ยื่นมือเข้ามาช่วยข้า เจ้าไปกับข้าไหม ข้ายอมรับความช่วยเหลือจากเขา ตกหลุมรักเขา และฆ่าคนอื่นก็เพื่อเขา แต่วันนี้มันจบแล้ว ใครจะไปรู้ว่า จุดจบคือจุดเริ่มต้น ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่อง ที่หนูเล่าอยู่หนูลืมชื่อเรื่องไปอีกแล้วค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้หนูก็ขอเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะมา ต่อให้เพิ่มอีกนะคะ บ๊ายบาย จะเรียกว่าหนูน้องก็ได้ค่ะ เพราะหนูชื่อแยม ถึงจะไม่ยอมบอกอายุ แล้วมีคนสงสัยหนูอีก